เธอ วันนี้ฉันไปตัดยางมาถึงก็ฝนตกใส่ยาง ฉันก็เลยนั่งเก็บแมงมาทอดว่าเธอ นี่เธอ แมงที่ฉันได้ว่า หยอกหยอกนะเธอนะ อันนี้ก็คือแม่ปีกมดแดงเธอ บ้านฉันจะเรียกแบบนี้นะ แต่ว่าฉันเห็นภาคอื่นนั้นเขาเรียกแม่เป้งไหมเธอ ฉันก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว ถึงก็ตั้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะ ถึงก็มาตั้งท่าใส่น้ำมันให้ร้อนเลยเธอ ถึงก็เอาลงไปทอด ถ้าเธอว่าไซฉันไม่ผัด เอาเธอ ฉันผัดแล้ว พอผัดนั้นมันจะเป็นชาน ตอนกินนั้นนะไม่หรอยเธอ เอามาทอดแบบนี้มันจะกรอบหรอยเลยเธอ พอสุกกรอบแล้วถึงก็เอามาตั้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะ ถึงโรยรสดีเธอลงแล แต่ยาหรอยนี่เธอ ฉันชอบนักเลย แต่ถึงไอ้นี่ฉันมาทอดปลาดุกให้เด็กนะ เอานี่ทอดปลาดุกเสร็จแล้ว ส่วนเมนูนี้ผัดเผ็ดปลาดุกลาวเลยเธอ พอดีคนสวนฉันนั้นชอบกิน ตั้งแต่ฉันทำคลิปผัดเผ็ดปลาดุกใส่ใบโหระพาไปวันนั้นนั่นนะ ฉันแกงสามสี่รอบแล้วเธอ ก็ตั้งท่าใส่น้ำมันแล้วก็เอาเครื่องผัดเผ็ดนั้นลงไปผัดเลย เครื่องแกงนั้นฉันทิมเองใส่เคยแล้วนะเธอ ถึงก็ใส่ปลาดุกลงไปเลย ปลาดุกอันรอบนี้ฉันเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนเธอ ฉันเอาคราบขาวๆ อันที่มันเกาะอยู่ที่หนังอันออกเธอ ฉันว่ามันสวยแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยเธอ ก็ตั้งจนว่าปลาดุกสุกดี ชิมรสชาติ ปรุงรสตามที่ชอบ แล้วก็โรยใบโหระพา เนี่ยเธอ เสร็จแล้ว น่ากินไหม หรอยหล่าวเธอ